ฤทธิเดชเสด็จมา เยือนวิญญาณข้าพระองค์ที่สงสาร เชิญพระสิงห์โปรดพระพรวารนัน เป็นมิ่งขวัญแก่วิญญาณข้าพระองค์ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า จากเจ้าฟ้าข้าสูงส่ง ผู้ทานคือชีวิตอัคคีโย รักมั่นคงใจให้ปรีดา เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนขอพระทานขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาความสนิทสัมพันธ์ขององค์พระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย ในวันนี้เป็นวันมงคลพิเศษ เราสมโภชองค์พระจิตเจ้าและฉวยโอกาสวันเดียวกันนี้เราก็มาขอพรพระเพื่อที่จะเสกบ้านหลังนี้ของ คุณพี่บูลคุณสุนันท์และก็ลูกๆทั้ง3คนคุณแต้มคุณตุ๋มแล้วก็น้องตูน นั้นให้พระพรของพระอยู่กับครอบครัวนี้และอยู่กับพวกเราทุกๆคนที่มาร่วมใจกันขอพรพระและสมโภชองค์พระจิตในวันนี้ด้วยเป็นพิเศษ พี่น้องที่รักหากมีสิ่งใดในชีวิตที่เราอาจจะผิดพลาดบกพร่องไปด้วยกายวาจาหรือจิตใจให้เราขอโทษต่อพระเพื่อเราจะได้เป็นผู้เหมาะสมสำหรับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้
ขอให้ทุกคนที่อาศัยในบ้านหลังนี้ มีความรักใคร่ปรองดองกันอย่างแน่นแฟ้น ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อขอให้สมาชิกทุกคนที่อาศัยในบ้านหลังนี้ มีความศรัทธาเข้มแข็ง และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนบ้าน ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อขอพระเจ้าทรงอวยพรการงานของสมาชิก และให้งานของเขาเกิดผลดีอย่างอุดมสมบูรณ์ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์เคยตรัสว่าที่ใด ชุมนุมกันในนามของพระองค์มากกว่าสองคนขึ้นไปพระองค์จะอยู่ณที่นั้น และพระองค์ก็เคยตรัสว่าจงขอเถิดและท่านจะได้รับจงแสวงหาเถิดและท่านจะพบ ให้คำภาวนาคำวอนขอของข้าพเจ้าทั้งหลายณที่นี้ได้บรรลุผลทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายอาเมน
ถวายพระพร
จงอยู่กับสถานที่นี้และกับทุกคนที่อาศัยในสถานที่นี้ด้วย พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เราภาวนาข้าแต่พระเป็นเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์โปรดทรงฟังข้าพเจ้าทั้งหลาย และขอทรงใช้ทูตสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์มาพิทักษ์คุ้มครองและประจำอยู่ณบ้านแห่งนี้เพื่อปกป้องทุกคนที่อาศัยในบ้านนี้ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร สิ่งที่ผูกมัดสมาชิกในครอบครัวให้มีชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นและมีความสุขก็คือ ความอ่อนโยนต่อกัน ความเมตตาอารี ความอดทน พูดสั้นๆก็คือความรักนั่นเอง ชีวิตครอบครัวคริสตชนเป็นของขวัญที่พระเจ้าทรงมอบให้กับสมาชิกทุกๆคน ซึ่งเราได้รับโดยการอาศัยการอธิษฐานภาวนาร่วมกัน เคล็ดลับแห่งความสุขและความสำเร็จของชีวิตคริสตชนที่แท้จริง อยู่ที่การที่เราพยายามให้องค์พระคริสต์มาทรงมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคน ดังที่นักบุญเปาโลกล่าวว่า เมื่อท่านจะพูดเรื่องใด จะทำกิจการใด ก็จงพูด จงทำในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระองค์เถิด จากนี้พ่อจะไปเสกที่ประตูบ้านนะ
หนังสือเพลงบ้านเราหน้า264
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว บ้าน เข้าใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดู ตรงนี้ ให้เราภาวนาข้าแต่พระเจ้า อาศัยการบังเกิดเป็นมนุษย์ขององค์พระบุตร พระองค์ทรงเปิดประตูสวรรค์ขอพระองค์ทรงเสกประตูบ้าน เบเนดิกติโอเดโลตันติปาติและฟิเลตันเจเลเทเลสุบันเตมันจะเปิดใจ ขออย่าให้มีเหตุร้ายใดๆทั้งฝ่ายกายและวิญญาณมาก้ำกาย ให้ประตูนี้เปิดรับทุกคนที่มาในพระนามของพระองค์และที่มาขอความช่วยเหลือ ไปที่หน้าพระแท่น
ไปที่หน้าพระแท่นเหรอ
เดี๋ยวพ่อจะเตะพระรูปนะที่พระแท่นน้อยไม่เป็นไรนั่ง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 มาได้มาได้ไม่เป็นไร ให้เราภาวนาข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสถิตนิรันดร ขอพระองค์ทรงโปรดเสกพระรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆพระรูปองค์พระเยซูเจ้าพระรูปพระแม่มารีและบรรดาเหล่านักบุญทั้งหลายนี้เพื่อให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ระลึกถึงองค์พระบุตรผู้ทรงช่วยรอดพ้นจากความตายนิรันดรให้ผู้ที่มาพึ่งและอธิษฐานวอนขอได้รับความช่วยเหลือให้เครื่องหมายนี้เป็นหนทางไปสู่ความเชื่อช่วยเขาเลียนแบบฉบับขององค์พระบุตรและให้พระรูปนี้ได้เป็นสิ่งบรรเทาใจประทานพระพรในยามตกทุกข์ได้ยากปกปักรักษาให้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวงทั้งนี้กับพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย สังติอา เดี๋ยวหลังจากนี้พ่อจะเสกบ้านทั้งหลังนะ
เดี๋ยวจะไป จะไปนั่งพ่อ
ให้เรา
ที่ได้ประทานบ้านหลังนี้ให้กับข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า โดยผ่านการทำงาน องค์ท่านเพิ่มพละกำลังแล้วก็เสริมปัญญาแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็เลย ได้มีโอกาสสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา แล้วก็ ขอบคุณคุณพ่อสิทธิพลฐานิชอุดม ที่เป็นคนดูแล ตั้งแต่เริ่มต้นการอะไร
ลงเสาเอก
ลงเสาเอก
ตอกเสาเข็ม เสาเอก
คุณพ่อมาจัดการให้ทุกอย่าง
ซื้อที่ดินซื้อที่ดิน
ตั้งแต่เริ่มต้นซื้อที่
ซื้อที่ คุณพ่อดูแลให้มาตลอด ทำให้ทุกอย่าง
ที่ลงเสาเอก
ลงเสาเอก มาเสกให้เตรียมของเครื่องอะไรมาเสร็จโดยมี น้องเนนใหญ่ที่ชื่อหมอสุทัศน์ น้องเนนใหญ่นะครับหมอสุทัศน์มาช่วยดูแลอย่างดีครับขอบคุณคุณพ่อ ก็บอกกับคุณพ่อไว้ว่าถ้า วัดเสร็จเมื่อไหร่ก็เชิญบ้านเสร็จเมื่อไหร่ก็เชิญคุณพ่อมาเป็นประธาน
บ้าน
ครับ
โอเค
ปีกว่าๆครับคุณพ่อ ครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อโจคุณพ่อจวัดของเรา
ไอ้นี่ ก็เดียว
คุณพ่ออุตส่าห์ไปซื้อ
ไม่ใช่ไอ้นี่เราไม่ได้
รูปนักบุญเปาโล
ไม่ใช่
นักบุญยอแซฟ
ยอแซฟยอแซฟกรรมกร
นักบุญยอแซฟ
นักบุญยอแซฟกรรมกรให้
องค์อุปถัมภ์ของผม
สวยงามมาก
ยอแซฟกรรมกร
เป็นนักบุญองค์ประธานของผมเองกับนักบุญยอแซฟแล้วก็ แม่พระประธานพรองค์ใหญ่ของเจ๊เขานักบุญของเจ๊เขา
ไอ้ที่อยู่ตรงนี้
ก็ ขอให้ แม่พระ ประทานพรแก่พวกลูกวัดโพธารามทุกคนคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้แม่พระขอให้เราสวดขอแม่พระและแม่พระก็จะประทานพรให้กับพวกเราเหมือนอย่างที่พวกผมปฏิบัติกันอยู่ก็ได้บ้านหลังนี้มา ขอบคุณครับ
อาเมน
มีอะไรจะพูดไหม
อ่ะซ้อใหญ่หน่อยซ้อใหญ่หน่อยอ่า
ก็ พอดีคุณพ่อสิทธิพลเนี่ย ครบบวชพรุ่งนี้40 ปีพอดี พวกเราก็เลยมีเซอร์ไพรส์สำหรับคุณพ่อ ขอพระจิตเจ้า คุ้มครองคุณพ่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นผู้นำพาลูกแกะทุกๆคนค่ะ
เริ่มขอบคุณอีกหนึ่งคนครับขออภัย ตกสำรวจขอบคุณพ่อกบครับคุณ
พ่อกบ พ่อสนธยา
พ่อกบพ่อน้ำที่ได้มาช่วยดูแลหาราคาของหาราคาเปรียบเทียบเพื่อ กันพวกผมทุกวัน คุณพ่อ หาเกาะมา
ร่วมกันเสกบ้านหลังนี้นะคะ ทั้งคนคิดแล้วก็คนบวชที่เชิญมานี่มีแต่คนสนิทนะคะนี่ไม่สนิทไม่ได้มานะคะ
ขอบคุณบ้าน
แล้วก็ขอบคุณแบบว่าบ้านน้องบีมที่อุตส่าห์
มาทั้งครอบครัว
มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
เจ๊ตุ่มมีอะไรขอบคุณ
อันนี้เป็นตัวแทนเหมือนกันค่ะตัวแทน
เจ๊น้องอะไรหน่อยเจ๊น้องเจ๊ตุ๋มมีอะไรพูดไหมจ๊ะเอาหน่อยจ้ะ
เจ๊แตม เจ๊แตมจะขอบคุณใครไหมขอบคุณผักหวานก็ได้ผักหวานอุตส่าห์มา ไม่ขอบคุณผักหวานสักหน่อย โอเคขอบคุณครับแค่นั้น
ขอบคุณนะคะเดี๋ยว
ครับ